มาครับกำลังจะทาสกินแคร์พอดีเลย อาการใต้ตาคล้ำมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง
พักผ่อนน้อย ฮอร์โมน ภูมิแพ้ อายุ กรรมพันธุ์ เครียด ดื่มน้ำน้อย
และอีกมากมายเลยครับ ซึ่งสาเหตุมันเกิดจากการที่เลือดมันไหลเวียนใต้ดวงตาไม่สะดวกก็เลยทำให้เส้นเลือดดำเนี่ยขยายตัว พอขยายตัวเสร็จปุ๊บมันก็ดูเป็นตาดำตาโบพอเราผิวแห้งมากๆมันก็จะทำให้ผิวหนังใต้ตาเราครับยับพอยับเสร็จปุ๊บมันก็จะเห็นเส้นดำๆหรือว่าเป็นความดำใต้ตาเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นต้องใช้ eye cream ช่วยครับ มี eye cream อยู่ตัวหนึ่งครับที่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่ eye cream อย่างเดียว นั่นก็คือตัวนี้ครับ Dermofuture Eye Elixir ครับแพ็กเกจน่ารักมากเหมือนเข็มฉีดยาเลยมีหลายชั้นมากครับมีทั้งเป็นหัวนวด ข้างในเป็นตัวครีม ซึ่งตัวครีมเขาค่อนข้างมีความเข้มข้นเลยครับ จุดที่ใต้ตา ห้า จุดครับ เสร็จแล้วเราก็นวดใต้ตาทิศทวนเข็มนาฬิกา ขั้นตอนนวดนี่แหละครับ จะทำให้เส้นเลือดไหลเวียนดีขึ้น ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ สามารถใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้ สังเกตไหมว่ามันจะมี reflect ใต้ตาเกิดขึ้น เป็นการเล่นแสงครับทำให้ใต้ตาเราดูสว่างขึ้นด้วย อันนี้แหละครับที่บอกว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นแค่ eye cream คนที่ใต้ตาคล้ำอย่าลืมใช้ eye cream ทุกวันนะครับทั้งเช้าและก่อนนอน พอใต้ตาเราหายโบแล้วหน้าเราก็จะหายโทรมทันทีเลยครับ